Macbook Pro ตัวใหม่ดีที่สุดไหม ใครน่าใช้บ้างครับ ตอนนี้ Apple ได้ออก MacBook Pro ตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มี สอง ขนาดด้วยกันนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันเป็น Macbook ที่แบบว่า ดีที่สุดในช่วงนี้เลยคือ the best เลยนะครับ มันดีจริงไหม แล้วก็ใครน่าใช้มั่ง คุณที่ใช้ NoteBook อยู่นะครับ แล้วกำลังคิดจะเปลี่ยนเป็น Macbook หรือว่าใช้ Macbook ธรรมดาแล้วจะเปลี่ยนเป็น MacBook Pro นะครับ อาจจะคิดหนักเลยว่าตัวเนี้ยมันดีจริงหรือเปล่า แล้วมันน่าเปลี่ยนไหม มันคุ้มค่าที่คุณจะเปลี่ยนไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะครับ เราไปกันแบบเร็วๆ ไวๆ เลยนะครับ จะได้ make decision กันได้ง่ายๆ ไม่ต้องลงเชิงลึกมาก เอาแค่คร่าวๆพอนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือมันมี สอง ขนาดนะครับ คือขนาด สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้วนะครับ เจ้า MacBook Pro ตัวใหม่ และจุดโดดเด่นของมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็คือว่าที่เด่นที่สุดคือมันเป็นชิปตัวใหม่แล้ว คือของเก่านะครับ Macbook ตัวเก่า Pro ตัวเก่าก็จะเป็นชิป เอ็ม วัน ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า โอ้โห มันสุดยอด แต่ตอนนี้ออกมามี เอ็ม วัน Pro กับ เอ็ม วัน Max นะครับ ทั้ง สิบสี่ แล้วก็ สิบหก สามารถเลือก เอ็ม วัน Pro หรือ เอ็ม วัน Max ก็ได้นะฮะ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเร็ว มากๆเลยนะครับ MacBook Pro ตัวใหม่เนี่ยครับ มันมีถึง สิบ Core ซี พี ยู ซึ่งแปลว่ามันจะเร็วขึ้น สอง เท่าตัวนะครับ แล้วก็ Memory นี่ได้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งเยอะมากนะฮะ ความจุนี่สามารถขยายได้ถึง แปด เทราไบต์เลย คือเป็นเหมือนเป็นฮาร์ดไดรฟ์ตัวใหญ่ๆ ดีๆ นี่เองเลยนะครับ แล้วก็เจ้ากราฟิกคาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าเร็วขึ้นถึง สิบสาม เท่านะฮะ สิบสาม เท่ากว่าเดิมนี่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็แต่มันมีข้อน่าคิดอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เจ้า สิบสี่ นิ้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานสามารถใช้ได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สิบหก นิ้วสามารถใช้ได้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับ ไอ้รุ่นเก่าเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้รุ่น สิบสาม นิ้วนะฮะรุ่นเก่ามันสามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะ แปลว่าไอ้ตัว สิบสี่ นิ้วรุ่นใหม่เนี่ยแบตเตอรี่กลับ ไม่สามารถจะใช้ได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนไอ้ตัว สิบหก นิ้วก็ได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าความที่มันต้องใช้ไอชิปตัวใหม่ของมันมันอาจจะใช้แบตเตอรี่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าคุณที่เล่น MacBook Pro อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าตัว Tab Bar นะครับข้างบนเนี่ยมันจะหายไปแล้ว Tab Bar ข้างบนมันจะขอบมันจะ สกรีนขอบเนี่ยมันจะตัดให้เล็กลงนะครับ มันแปลว่าหน้าจอมันก็จะดูได้กว้างขึ้นนะครับ ส่วนจอเนี่ยมันก็จะเป็น Liquid Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ Display นะฮะ ซึ่งมันจะคมกริบมากเลยเหมือนเหมือนใน iPad Pro นะครับ แล้วก็ Pixel นี่จะมากขึ้น แปลว่ามันก็จะมีความสว่างมากขึ้นด้วยนะครับ ความสว่างมากขึ้นก็คือ เวลาคุณดูทำงานพวกตัวเฉพาะพวกกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีผลทีเดียวนะครับ แต่ว่าไอตัวนี้นะสองตัวใหม่นี้มันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมประมาณครึ่งพาวได้นะครับ แล้วก็อันนึงนะครับ ตัวที่ สำหรับตัวใหม่นี้นะครับ ที่เอาของเก่ากลับมาใช้อีกนะครับ ก็คือพอร์ตนะครับ ถ้าคุณที่ใช้ Macbook อยู่ก่อนหน้านี้คงจะรู้ว่าแบบ มันมีแค่ ยู เอส บี port เนี่ยตัวที่แล้วเนี่ย แล้วคุณจะเสียบอะไรจะเสียบ เอส ดี card เข้าไปจะเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ cable คุณต้องไปซื้อ Connect มาต่างหาก ซึ่งไม่ได้ถูกเลยอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนขาย accessory คู่ แต่ว่าที่สำคัญคือมันวุ่นวายอะต่อ มันต้องมีต่อสายยุ่งออกมาคราวนี้ลุงตุงนังละไอพอร์ตตัวพวกนี้มันโดนเอากลับมาใช้งานละนะครับ ตอนนี้ข้างๆก็คุณสามารถจะเสียบ F เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ เสียบ เอส ดี card slot ได้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ซี ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอันนี้ ผมชอบเลยนะฮะ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าบางคนก็ไม่ชอบนะครับ ก็คือตอนนี้มันเป็น MagSafe และตัว power นะครับ ที่เป็นแม่เหล็ก พอนั่นก็แท็บเข้าไปใครเดินมาเตะสายหลุดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวกลัวคอมจะตกไปด้วย แต่ว่าหลายคนนะฮะก็ยังชอบแบบเป็น ยู เอส บี ซี อยู่เหตุผลด้วยเหตุผลที่ว่าสายมันมัน universal มันหาง่าย สมมุติคุณเข้าไปนั่งเล่นร้านกาแฟแล้วแบบเอ้ย ลืมลืมเอา power มาแบตจะหมดอะไรเงี้ย คุณอาจจะถามเออใครมีสาย ยู เอส บี ซี เสียบปลั๊กบ้างครับอะไรเงี้ยมันก็สามารถจะใช้กันได้ แต่ถ้าเป็น MagSafe แล้วเนี่ย มันจะต้องใช้เป็นเฉพาะ Apple MagSafe เท่านั้นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเออชอบแบบเก่ามากกว่า แต่สำหรับส่วนตัวผมผมชอบแบบ Magnet มากกว่า มันสะดวกใช้ใช้งานมากเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก็ยังเป็นเป็น Touch ไอ ดี นะครับ แต่ว่าบาร์ข้างบนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ขยายเพิ่มขึ้นมาอีกอันก็คือเรื่องกล้องฮะ Camera นี่ก็ตอนนี้เพิ่มเป็นอ่า หนึ่งพันแปดสิบ แล้วนะครับ ก็คือเป็น High Def แล้วก็ก็แบบขนาดได้ชัดขึ้น เพราะว่าโลกเราปัจจุบันนี้ตอนนี้ทุกคนก็หันมาใช้ใช่ไหมครับ กล้องบนหน้าคอมพิวเตอร์ทำงานมากขึ้น เพราะคนทำงานออนไลน์กันมากขึ้น อยู่บ้านกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นกล้องตัวหน้านี่ก็มีผลสำคัญ และเจ้า MacBook Pro ตัวใหม่นี้ครับก็ยังมี ProMotion นะครับเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ใน iPhone สิบสาม นะครับ แล้วก็ refresh rate นะครับ ตอนนี้ก็หน้าจอก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือน iPhone สิบสาม ที่เพิ่ง เพิ่งออกตัวมาเลยนะครับ แล้วก็ที่แจ๋วที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องลำโพงครับเอ่อทึ่งมากคือตอนนี้มันมีอยู่ข้างในเนี่ยคอมพิวเตอร์ตัวเล็กเนี่ยมีลำโพงอยู่ข้างในทั้งหมด หก ตัวครับ ซึ่งมันแบบว่า มันเขาบอกว่าเสียงมันจะสุดยอดมากมีซับวูเฟอร์ตัวเล็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวบางนิดเดียวแต่ว่าก็ต้องลองไปฟังกันดูนะครับ ว่ามันจะแจ๋วจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับ คราวนี้มาพูดถึงราคานะครับ ไอ้เจ้าตัว สิบสี่ นิ้วนะครับ ราคามันก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยนะครับ ส่วนตัว สิบหก นิ้วนี่ราคาก็เริ่มต้นที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หรือถ้าเป็นเงินไทยก็ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่ถูกเลยนะฮะ ไม่ถูกทีเดียวเลยนะครับ ก็คราวนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า มันแรงมันเร็วขนาดนี้เนี่ย มันเป็นแบบสุดยอด NoteBook ใน ในพศนี้เนี่ย ใครน่าจะใช้บ้างใช่ไหมครับ ถ้าคำถามนี้ มันเกิดขึ้นในหัวคุณว่าคุณกำลังอยากจะหาตัวใหม่อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้มันเหมาะกับคุณหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยบอกเลยว่ามันแพงมาก อันนี้คือที่บอกไปเมื่อสักครู่ราคาเริ่มต้นนะ แต่ถ้าคุณไปเพิ่มแรมเพิ่ม memory อะไรมันก็บวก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 ขึ้นไปอีกนะครับ เปลี่ยนจาก เอ็ม วัน Pro ไปเป็น เอ็ม วัน Max อย่างเงี้ยนะครับ ชิปให้มันแรงขึ้นเร็วขึ้น มันก็บวกบวกบวกขึ้นเพิ่มขึ้นจนหลายตังค์มากนะครับ เพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าถ้าคุณที่เอามาใช้เรียนหนังสือธรรมดานะครับ มาเรียนหนังสือโจทย์เอกสารนะครับ มาเล่นเกมนิดหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหม เหมาะไหมที่จะต้องอัปเกรดมาเป็นตัวใหม่นี้นะครับ ผมคิดว่า มันอาจจะยังไม่คุ้มนะ มันราคามันอาจจะแพงโอเวอร์ไปหน่อยนะครับ แต่คนที่เหมาะที่จะใช้นะครับ แล้วก็น่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็คงจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอาตัดต่อนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องแอนิเมชันโดยเฉพาะถ้าคุณที่ทำแอนิเมชันนะครับ ทรี ดี โฟร์ ดี อะไรพวกนี้นะครับ มันต้อง render มันต้องอะไร มันต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มี มีพลังสูงมาก หรือคนที่ตัดต่อแล้วก็แบบว่าเริ่มตัดต่อแบบไป สี่ เค หก เค อะไรต่ออะไรแล้ว แล้วมีกราฟิก มีเอฟเฟกต์อะไรเยอะๆพวกนี้นะครับ อันนี้เหมาะมากเลย หรือรวมไปถึงคนที่ชอบทำเกี่ยวกับรูปนะครับ Photoshop แต่งรูปอะไรต่ออะไรพวกนี้ คอมตัวนี้จะเหมาะกับคุณที่ใช้งานพวกนี้ แต่ถ้าคุณที่เรียนทั่วไปอะไรธรรมดา ผมว่ามันก็ยังโอเวอร์กับ ที่คุณใช้งานเกินไปนะฮะ อาจจะยังไม่เหมาะ แต่ถามว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมจะซื้อไหม ผมตอนนี้สองจิตสองใจอยู่ ด้วยราคาที่แบบว่าถ้าเราจะซื้อมันแล้วก็ให้มันคุ้มค่ากับ character งานที่ผมใช้อยู่เนี่ย ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าจะใช้ผมแค่เอาไว้ใช้เวลาออกกองถ่าย แล้วก็ไว้ transfer ไฟล์หรือว่าไว้ทำอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าคิดว่ามันจะมีประโยชน์ เพราะว่ามันเร็วขึ้น แต่ว่า อื่นๆคงไม่ได้ใช้งานกับมัน แต่ด้วยราคาแล้วเนี่ยใจผมตอนนี้ผมอยากจะรอดู iMac ตัวใหม่ก่อน ปีหน้าคิดว่าต้องมาแน่นอนเลย iMac ตัวที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็คาดเดาไว้เลย ว่าไอชิปพวกนี้มันควรจะต้องไปอยู่ใน iMac ตัวใหม่ ซึ่งปกติ character ทำงานของผมเนี่ยจะนั่งอยู่กับบ้านนั่งอยู่บนโต๊ะมากกว่าออกไปทำงานข้างนอก เพราะฉะนั้นจอใหญ่ๆนั่งอยู่เนี่ยแน่นอนน่าจะดีกว่า NoteBook นี่ส่วนตัวนะครับ แต่วันนี้เราคุยเรื่อง MacBook Pro นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปใครที่คิดว่าคุณเหมาะก็จัดเลยนะครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะดีมากๆเลยนะฮะจะขอบคุณมากๆเลย ถ้าคุณช่วยคลิกไลค์หรือว่าคอมเมนต์อะไรเข้ามานะครับ หรือว่าถ้าสามารถแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามติดตามด้วยนะครับ เรามีคลิปมีอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรีวิว หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าสอนถ่ายรูปด้วยมือถือ หรือว่าถ่ายวิดีโอด้วยกล้องเล็กกล้องใหญ่อะไรพวกนี้คุณไปดูใน playlist เลย ผมมี playlist ไว้ คุณสามารถที่จะไปเลือกดูเฉพาะทางที่คุณชอบได้เลยนะครับ ในช่องนี้ Buddy Creation นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.